บ่สมบูรณ์
สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มื้อนี้พามาตัดกล้วยเล็บมือนางนะครับ ตัดกล้วยเล็บมือนาง
หน่วยบ่สมบูรณ์ แตก
มันแต่ มันแก่โพดบ่มันเป็นจั่งใด
มันบ่มันมันแมงเจาะ
อืม
เพราะว่ามัน
ตัวอันจุดๆนี่เด้พ่อ
ตัวจุดๆนี่มันเป็นแมงวันทอง
บ่ อึ๊บ
วิธีวิธี
อยู่นากะตัดกล้วยอัน อันว่า มาฮอดเรือนกะกล้วยเล็บมือนางครับผม
แซ่บกล้วยอันนี้กินแซ่บ
ยางย่อย ปอกๆเลย
เอาโคตรน้ำมาหยังเนาะบัดเนาะ
<laughs>
คนหน่อย ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่า ยกขึ้นโซ่นะพ่อ คุณนะ เอ้ย เอาไป แซะออกแบบนี้
หอม
เฮ้
หอมทอง
ย่อยใส่ล่ะ
ใช่แล้วหอม
อันนี้หอมทอง
หอมทองออกสามเครือเครือสี่กำลังสิออกอีก
โอ้ นั่นกำลังโผล่
อืม สองต้นนั่นก็ใกล้แล้ว เป็นหาหกเครือ
มูลูกมันได้บาดนี่ปล่อยขึ้นบ่
ลูกมันปล่อยขึ้นสาม
บ่
ปล่อยขึ้นซ้ำเก้าสาม สาม
คุณนะครับ นั่นเครือหนึ่ง อันนี้กำลังสอดออกต้นนี้ ปีเพิ่น
อันนี้ว่า ต้นว่างามปานใดแต่ว่าหน่วยใครเนี่ย
หน่วยคือจังอันนี้อยู่
โอ้ โอ้นั่นต้นมันงามมันได้หกได้นั่นอยู่
ต้นใหญ่บ่ซ้ำกัน
ต้นงามอีหลีได้ บ่แม่นได้เก้าหรือได้เท่าใดอยู่ฮะเก้าหรือสิบ โพดไปเว้ย
ไปเฮา ไปแซะออกบาดนี้ มันมีแต่ปุ๋ยอันขี้กบ น้ำ อัน ถ่ายน้ำออก จากบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ มันก็เลยงามนะครับ โอ้ สวนก็หญ้ารกคัก มาแซะออกบัดนี้
มันเน่ามันเน่า
มันเน่า
มันเน่ามันเลยสุก
เอาลังมาปู ของท่านว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องธันวาเว้าบ่รู้เรื่อง <laughs>
โอ้คุณ ไปเอาน้องมาน้องห้องอยู่สุดไป อยู่ทางละตัวตัดกล้วยไปทางพี่
แงวๆอยู่บ่เพิ่น
ไปทางพี่ไปทาง เงียวเงียวอยู่
บ่เห็นคน
เออนั่นมากเลย
ออกจั่งซี้ได้บ่
ไม่เห็นคนเอื้อนตัว
<laughs> พู้นน่ะ คันแนมบ่เห็นคนก็ร้อง ง่าวง่าวอยู่ วางลงบัดนี้
จับไปในมือหนึ่ง จับปุ่นทั้งทั้งถังเออ จับ มาไกลนี่
จักหวีวะ มันหกเจ็ดหวีอยู่บ่ งามแรง ในกล้องนี่สีเขียวงามแรง
หมุน
หมุนไปทางใดทางพี้บ่ ได้จักหวีละสี่หวี สี่หวี ห้าหวี เสียงรถก็หลาย กล้วยแซ่บนะครับ ใครได้ลองแล้วสิติดใจนะครับผม กล้วยอั่น เล็บมือนางนี่
จับไปมาไว้ โอ้ย
โอ้ย <laughs> ถิ้มบึบลงโลดบาดนี้
โอ้ยแต่พี่น้องเบิ่งทดสอบความแข็งแรงของกล้วยเล็บมือนาง
ความทนทานบ่ ถิ้มบึบลงโลดเว้ย มีสุก อั่น สองหน่วยมัน อั่น เน่า แมงเจาะ มันแตกออกเลย มีรอยกิน
เอาไปโยนถิ่มไป
ชิมเบิ่งติล่ะน้องธันวา <laughs> หน่วยสองหน่วย
ยางมันออกกัน
ให้มันแห้งบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหวี เอ้ย คุณนะ
วีละเศร้าวีนี่เศร้าเศร้าหา
แปดหวีไง หวีนั่นงามๆกว่าหมู่
วีนี่ก็เศร้าคือกัน เศร้าคือกันกันนั่นสองหน่วย
อืม
ไข่กองก็อยู่ประมาณนี้แหละเศร้าเศร้าหา
แปดหวี อันนี้ก็เศร้าบ่ตัวใหญ่ๆ
มันอันนี้สองหน่วย
<laughs> โอ้
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก ไปปลูก มันก็เลยต้องเศร้า เพิ่นปาดออกสองหน่วย
อืมน้องธันวาถือขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ ถือดีๆเด้อ คุณนะ หันมาดีๆ
ระวังยัง
เอ้ยใหญ่แฮง ปีนี้ เอาเอาไว้
วางลง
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 เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพอลาท่านผู้ชมนำแหน่
สวัสดีครับ
น้องธันวา
สวัสดีครับ
ขอบคุณลุงป้าน้าอานะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ